สนับสนุนโดย True 5G ใครๆก็ใช้ True เพราะชีวิตอัจฉริยะที่เร็วแรงกว่า และสิทธิพิเศษที่เหนือกว่า วันนี้ได้อยู่ พรุ่งนี้ได้อีก วันเพื่อนมีได้ทุกวัน 108 ปีธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม Powering the future Empowering the people ไปรษณีย์ไทย ส่งพลังสร้างสัมพันธ์
อืมอ่ะ อะไรลูก
ครับ
ช่างพูดไหมคะตอนเนี้ย
จริงๆช่างพูดค่ะสุดๆเลย
สุด
เหรอ
ใช่นี่เขาอาจต้อง
ๆอยู่ในวัยเลยเริ่มแบบอ้อแอแบบเรียกชื่อทุกคนถูกหมดนะครับ
เออ
ใช
เหรอ
เริ่มพูดภาษาอังกฤษด้วย
่
โอ้โหโอ้โห เดี๋ยวนะเดี๋ยวนี้ขวบกว่าเราสอนกันพูด
เขาเป็นเองมั้งฮะผม
แล้วพูดคำว่าอะไรบ้างภาษาอังกฤษนะเช่น
เมื่อวานก็ good bye bye
Animals พวกชื่อสัตว์
Goodbye bye
See you soon
see you soon
โอ้โห
ใช่ไหม
นะ
นะแต่ที่มาของชื่อไทคูณใครเป็นคนตั้งคะ
ทั้งสองแหละ
ช่วยๆกันก็เขาเกิด
ใช่
4 กรกฎาคมใช่ไหมฮะเป็นวันอิสรภาพ
อ่าครับ
อเมริกา อเมริกา
Independent Day แล้วก็แม่ยายฝั่งมัดมุกเนี่ยก็จะชอบมาลูบ
ครับ
ลูกพุง
ท้องแล้วก็เป็นคนอีสานก็จะบอกว่าลูกคำลูกคูณอะไร
อ๋อ
เขาก็มาถามผมว่าจะตั้งชื่อลูกว่าคำคูณดีไหม
อ่า
ผมว่ามันหมดสมัยแล้ว
เกือบแล้ว
แล้วมีวันหนึ่งเพื่อนเพื่อนจากเมืองนอกเขามาเที่ยวเมืองไทยแล้วก็บอกเฮ้ยเนี่ยถ้าเกิดคนสมัยนี้แบบตั้งชื่อลูกว่าไทยสิอะไรเงี้ยเขา
ครับ
เออ
ก็กลับมาหาผมก็บอกเนี่ยพี่แทนตั้งชื่อลูกว่าไทยไหมมันบอกเฮ้ยนั่นเอามาสมาร์ทกันเพราะว่าเขา
อ่า
เออ
เกิด 4th of July เงี้ยจะได้แบบเป็นวันเนี้ยไทยคูณเนี่ย
อ่า
แล้วคำว่าคูณมันเป็นต้นคูณ
โอ
มันเป็นต้นประจำชาติด้วยอะไรเงี้ย
้ โอ้มันลึกซึ้งอ่ะ
อ่า
แต่ไทคูเนี่ยพอเป็นชื่อภาษาอังกฤษพอเป็นภาษาอังกฤษก็มีความหมายที่ดีมาก
ความหมายดีความหมายดี
อ่
ด้วยนะ
ความหมายดี
า ซึ่งจริงๆพอเราไปศึกษา ชาติตะวันออกเนี่ยคำว่าไทคูณจริงๆแปลว่าลูกชายคนโต
มาได้กับคุณแม่มา
โอ
อ๋อ้
คือเมื่อก่อนเขาจะเอาไว้เรียกโชกุนอะไรเงี้ยแต่พอคนยุคปัจจุบันเขาจะไปเรียกลูกชายคนโตเป็นพี่ใหญ่อะไรเงี้ย
อ่า อ่าความหมายเป็นมงคลทุกอันเลยนะ
เออ เนาะ
ใช่คร
พี่อยากรู้ว่า
ับ
จริงๆแล้วว่าคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายทุกท่านน่ะรักหมดแต่ใครจริงๆอ่ะเฮอหลานที่สุด
เออ
น่าจะต้องเป็นตายาย
ตายาย
ว่า 100%เพราะเป็นหลานคนแรกไงคะ
อ่าเข้าใจแล้ว
อ่า
เขาก็จะแบบเห่อะมากคือมาหาไทคูณทุกวันทุกวัน
ทุกวัน
ทุกวันค่ะ
แต่คุณปู่ก็คือคุณปู่ก็อุตส่าห์มาเยี่ยมบ่อย
คุณปู่ก็เหอะคุณปู่ก็จะต้องใช่คุณปู่ก็มาหา
แล้วไทคูณอยากมีน้องไหมครับ
คิดหนักเล
ๆโอ
ย
เออมีวางแผนไหมว่าอยากจะมีอีกคนสองคนไหมคะ
้
ไม่มุกแพนอยากจะมีอีกคนค่ะแต่ว่าก็คือ
อืม
ไม่มาเยี่ยม
อยากมี กันแค่สองคน
แต่บอกว่านี่ดูสิติดยายใหม่ อ่ะ
วิ่งไปหายายมาจะไปละ
จะไปหายายใหม่แล้วยายใหม่น่ารักมากนะทำไมรู้ไหมดอกไม้ดอกไม้ยายใหม่มาอยู่อีกแล้ว
ค่อยๆครับ
นี่แก แล้วที่พี่อยากรู้คือ น้องอ่ะติดมัดมุก
ค่ะ ค่ะ
หรือมัดมุกติดน้องคือพี่เห็นหลายบ้านนะจริงๆนะแม่ชอบพูดเออแม่ชอบพูด
เฮ้ยพี่
แต่มันคือเรื่องจริงนะมันคือเรื่องจริง
ถึงบอกว่าลูกติดแม่จริงๆเลยเนี่ยเขาขาดเราไม่ได้เราพี่ก็นั่งคิด
มันคือเรื่องจริง มันก็คงติดลูกด้วยอยู่แล้วใช่ค่ะใช่ใช่
ใช่ไหมที่ว่าความผูกพันของแม่ลูกจริง
จริงจริง
เออถ้าเกิดมีคนนึงน้องแดนโอเคไหมคะ
อ้าวพี่อ้าวพี่
เออ
เขาอยากมีอยู่แล้วค่ะเขาก็คือคนอยากมี
อ๋ออยากมี เออแต่ถ้าเกิดว่าสองคนปุ๊บปิดอู่เลย
มุกปิดแน่นอนคือมุกให้เขาปิดให้เขาปิด
ไม่แล้วดูสายตามันมุกเนี่ยคือแบบ
ไม่เขามุกถือว่ามุกคลอดลูกแล้วถ้าคลอดลูกให้คุณสองคนเนี่ยคุณก็ต้องทำได้สบายสบายเล็ก
ๆครับ สมมติถ้าเกิดเป็นคนที่สองอย่างเงี้ยแล้วจะเลี้ยงน้องอีกคนที่สองแบบสไตล์ไหน
ๆแต่สไตล์ที่เราเลี้ยงก็คือสบายๆค่ะใช่คือเราไม่มันมุกไม่ค่อยบังคับไม่ค่อยกดดันเขาแต่ว่าคืออยากจะปล่อยให้เขาได้ explore ของเขาเองแต่
อ่า
เออ
ว่าก็ต้องอยู่ในสายตาพวกเราเพื่อความปลอดภัยอะไรเงี้ยก็ต้องนิดนึง
แบ่งหน้าที่กันยังไงบ้างคุณพ่อคุณแม่
หลักๆคุณพ่อทำงานอะเนาะ
ผมว่าตั้งแต่ตอนเกิดมาที่โรงพยาบาลเนี่ยเขาก็ ให้พยาบาลมาเอาลูกมาอยู่กับเราเลยคืนแรก
ครับ
มันมุกก็ยังแบบต้องพักฟื้นหน่อย
ครับ
ค่ะ
ผมก็จะเปลี่ยนผ้าอ้อมอะไรอย่างเงี้ย
ใช
ครับ
คือเราพยายามจะเลี้ยงเองทั้งหมด
่
อืมอาบน้ำให้ลูกไหม
โอ้พี่แดนช่วยเยอะพี่แดนอาบน้ำให้ด้วยค่ะแต่ว่าตอนเดี๋ยวนี้มุกก็อาบด้วยสลับกับพี่กับเขาใช่
อ่า ก็ มุกจะโปรกว่า
เพราะสมัยตอนเด็กๆมากๆเขาบอกคือการอาบน้ำให้ลูกเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบ
น่ากลัวมากมันมุกคือตอนช่วงแรกๆคือมุกไม่กล้าอาบเลยคือพี่แดนลุย
โอ้ แล้ว
จริงค่ะ
น้องแดนคือไม่กลัวเลยเพราะเขาบอกเด็กอะแล้วอาบน้ำอะ
แล้วแบบหัวก็ยังใช่ไหมคะยัง
เออยังหัว
อ่าคอยัง
คอย
อ่อนอะยังไม่
คอคอยัง
ไม่แข็งอ่ะ
แข็งอะ
แบบไปมาอะไรเงี้ย
คอยังไม่แข็ง
คิดว่าคนที่สองน่าจะรีแลกซ์ขึ้น
ใช่ ก็คือเราก็นะดูความพร้อมของเราด้วย
ค่ะ อืม
แล้วก็อยากให้ไทโคนเขาโตนิดนึงอะไรเงี้ย
ส่วนใหญ่ก็
ใช่
ค่ะ
เปิดปุ๊บติดปั๊บเปิดปุ๊บติดปั๊บ
อ๋อ
อนุภาพรุนแรง
นะเออไทคูนนี่เขาหน้าตาหรือนิสัยเหมือนใครยังไงในบ้านนะ
โอ้ ย ผสมหมดเลยสำหรับมันคิดนะ
ใช่ใช่มันเป็นความสนุกนะครับพอบรรพบุรุษเริ่มเคลมว่าแบบ
อืม
DNA ของพวกเขามาส่งให้หลานเขาอะไรว่าหน้าเหมือนปู่บ้างหน้าเหมือนตาบ้าง
ครับ
เออพอไปบ้านปู่ปู่บอกหน้า
ใช่
เหมือนปู
เหมือนปู่ พอมาบ้านตาหน้าเหมือนตา
มันแล้วนิสัยเรายัง
ใช่ใช่เราก็จะชอบหยอกกันอะไรที่มันตลกตลกซ่าซ่าโบยเนี่ยเหมือนเธอเหมือน
ตอบได้ไหม
อ่าเข้าใจ
เธอ ทุกครั้งตื่นเช้ามาเขามาหอมแก้มพวกผมนะ
ใช่เป็น
อ่า
favorite time favorite time ค่ะตอน
น่ารัก มาก
มันทำให้พวกเราตื่นเช้าโดยอัตโนมัติ
เช้า เขาตื่นแล้วเขาก็จะมาหอมแก้มคุณแม่แล้วคุณแม่ก็ต้องบอกว่าตื่นแล้วใช่ไหม
เออตื่นแล้ว
ตื่นแล้วใช่ไหมคะ
ไหนหอมแก้มยังไงอะไทคุณ
ไหนคิสซี่คุณแม่ก่อนแล้ว
ช่วงกดกริ่งหน้าบ้านกับไปรษณีย์ไทย เรียกว่าเป็นครอบครัวที่มีความสุขน่าอิจฉาจริง ๆ เลยนะคะ คุณมุก คุณแดน และน้องไทคูน ช่วงหน้ากลับมาชมความน่ารักของครอบครัวนี้กันต่อ เพราะตอนนี้แอบได้ยินเสียงพี่แจ็คไรเดอร์อยู่หน้าบ้านพี่ทิพย์ไม่รู้ว่าขนกล่องอะไรมากองเต็มไปหมด จะเป็นอย่างไรติดตามกันค่ะ กดกริ่งหน้าบ้านกับไปรษณีย์ไทย
มาแล้วนี่จบ กล่องลุงเท่งกล่องน้ำมะนาวฝากมาอันนั้นน้องเปิ้ลแล้วก็อันนี้
เสียงอะไรเนี่ยใครเสียงดังอ้าวพี่แจ๊ค
เขาเอง ใช่
อ้าวแล้วนี่มาบ้านทิพย์แล้วขนอะไรอะกล่องซองอะไรเต็มไปหมดเลยอะ
อ้าวก็พี่ทิพย์เป็นคนบอกเองไม่เหรอว่ากิจกรรมดีๆอย่างไปรษณีย์รีบ็อกของไปรษณีย์ไทยเนี่ยเขาเริ่มต้นขึ้นอีกแล้วปีที่แล้วนี่บอกชื่นใจมากเลยนะเพราะว่าเรารวบรวมกล่องแล้วเอาไปรีไซเคิลเป็นโต๊ะเป็นเก้าอี้ให้น้องๆที่โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนได้เพียบเลยอ้าวพี่ไปรษณีย์รีบ็อกของไปรษณีย์ไทยปีนี้เขาทำอะไรอ่ะ
ก็ปีนี้เนี่ยสถานการณ์โควิด -19 ระบาดดังนั้นนี่นะเขาก็จะรวบรวมเอากล่องเอาซองเปล่าเหล่านี้ไปรีไซเคิลเป็นอุปกรณ์จำเป็นทางการแพทย์มอบให้กับโรงพยาบาลต่างๆหมดเขตในการที่จะรับซองรับกล่องเหล่านี้31 ตุลาคมนี้ที่ไปรษณีย์ทุกแห่งทั่วประเทศจ้ะ
ถึงแค่31 ตุลาคมนี้โอ้ยังพอมีเวลา
ใช่จ้ะว่าแต่ว่าแจ็คทำไมแจ็คไม่ขนไปส่งที่ไปรษณีย์ล่ะจ๊ะทำไมแจ็คขนอะไรมาบ้านพี่เต็มไปหมดเลย
ก็นี่ไงช่วงที่ผ่านมาเนี่ยคุณหมอคุณพยาบาลก็ทำงานแถวหน้าเขาเหนื่อยหนักสาหัสก็เหมือนพี่ทิพย์อ่ะพี่ทิพย์ก็ทำงานแถวหน้าให้กับแจ็คไรเดอร์เหนื่อยหนักสาหัสเนี่ยพี่ทิพย์เป็นคนมีเมตตาผมก็เลยขนมาที่บ้านพี่ทิพย์ไงมันก็เหมือนเราได้ส่งกำลังใจดีๆให้กับคุณหมอคุณพยาบาลผ่านพี่ทิพย์คนดีของแจ็คไรเดอร์
คือจะให้พี่อะขนทั้งหมดเนี้ยไปที่ไปรษณีย์ใช่ไหม ถ้าจะขนไปเนี่ยนะก็ช่วยพี่นิดนึงนี่ พับให้มันเป็นแบบนี้เขาก็จะได้เอาไปส่งต่อกันได้ง่ายๆนี่แล้วว่าแต่เรามีรถมาใช่ไหมเดี๋ยวรถเราไปเปิดเลยนะเดี๋ยวเราช่วยกันขนทั้งหมดเนี่ยขึ้นใส่รถแล้วก็ไปที่ไปรษณีย์อุ้ยบ้านที่อยู่ไม่ไกลตรงนี้เองมีไปรษณีย์อยู่ใกล้ๆไป
พี่ทิพย์ ภายใต้ตาหวานๆมีน้ำตาซ่อนอยู่เพิ่งขนทั้งหมดนี้ลงมาจากรถนี่ไงขึ้นอีกแล้ววะเนี่ยไม่เอาพักในบ้านก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวค่อยขน
เดี๋ยวไป
ไม่เอาขนคนเดียวเลยไปพักก่อนแล้วโอ้โหขนลงมาบ้าบอแล้วไม่บอกแต่แรกอะไรเนี่ยฮะ
แล้วขนมาแล้วยังไงก็เดี๋ยวช่วยกันขนไปได้บุญ